สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Street Fighter สอง นะฮะ เป็นเกมเก่าครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมา เล่นในระดับ แปด เป็นโหมดที่ เรียกว่าโคตรยากที่สุดของเกมนะฮะ Very Hard ฮะ เดี๋ยวผมขอปรับปุ่มก่อนนะฮะ ปรับเอาที่ผมถนัด ผมจะมาแก้แค้นในความทรงจำในวัยเด็กนะฮะ ซึ่งผมเสียตังค์กับมันเนี่ยไปหลายบาทอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งสมัยนั้นนะเป็นเกมตู้ฮะผมหยอดสิบบาท แต่เล่นไม่จบนะฮะ มันยากตอนสมัยนั้นมันแบบ กดมั่วอย่างเดียวกดแบบกดรัวๆรัวๆรัวๆไปเรื่อยเปื่อยฮะ เดี๋ยววันนี้มาดูกัน อ่า ผ่านมาแล้วหลายปี เป็นสิบยี่สิบปีฮะ เดี๋ยวกลับมาเล่นดูคราวนี้ เดี๋ยวผมจะเลือกริวนะฮะ เป็นตัวที่ผมชอบมากที่สุด แล้วก็เป็นตัวที่ถนัดที่สุดนะฮะ เพราะ ชอบเพราะอะไร แม่งปล่อยพลังได้ โอเคฮะ เรามาเจอ ด่านแรกเลย ดาซิมฮะ อินเดียนะฮะ ดาซิมนี่มันพ่นไฟได้นะฮะ ก็พอๆกับริวครับ ปล่อยพลัง อืม จังหวะนี้ โดดสไลด์นะฮะ เดี๋ยวผมขอตั้งหลักก่อน โชว์ริวเคนสวนไปฮะ อืม ปล่อยพลังอัดไป ต้องรอจังหวะนะฮะ เข้าแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ฮะ ระดับแปด แบบมัน มันสวนเราทีนี่ โอ้โห แทบตายนะฮะ แบบ ต้องหาจังหวะกะดีๆ เพราะว่าเข้าไปถึงประชิดตัวมันยาก และยิ่งตัวปล่อยพลังด้วยนี่ โอ้โห ปล่อยพลังแบบ ปล่อยพลังแบบรัวๆเลย กระโดดเข้าไปก็โดนเตะ โดนต่อยกลางอากาศสวนมา โอเคฮะ ยกแรกเราชนะฮะ โอเค มายกสอง ฮะ อันนี้ผม อ่า น็อก ยังไง ยังไง ดาซิม ปล่อยพลังอัดเข้าไป เฮ้ย จะเตะสูงฮะ แต่โดนสไลด์ดัก สวนมา นี่ งัดคาง น็อก โชว์ริวเคนไปครับ เรียบร้อยครับ ด่านแรกสบายสบาย ครับผม เรียบร้อยฮะ หน้าบูด หน้าเบี้ยวปากแตกฮะ ดูไม่เจิด ไปฮะ จะเป็นใครฮะ ด่านต่อไป ไชน่า ชุลีครับ อ่า เป็นตัวละครหญิง เป็นตัวละคร เพศหญิง ใน Street Fighter ครับ มีคนเดียว นี่ครับ ไปสวยไหมครับ ชุนหลีภาคนี้ปล่อยพลังไม่ได้นะ มัน รู้สึกว่าจะปล่อยพลังได้สักเป็นภาค อีกภาคหนึ่งเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ภาคสิบสองตัวเนี่ย อ่า มันปล่อยพลังได้ โอเค ปล่อยพลังสวนไป โดเคนไปเรียบร้อย เลเวลแปด ผมว่า มันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ ครับเฮ้ยกระโดดเหยียบหัว เดี๋ยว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 ผมกดไม่ติด จอยกดไม่ติด ผมพยายามจะโชว์ริวเคนแต่ว่ามันกดไม่ติดนะอนาล็อกกดยากครับ ไม่สวนไป อุ้ยเท้าไฟอืมกระโดดหลบทันก่อน โฮโดเคนไป สวนไป โชริวเคนสวนไป อัดเข้าหน้าน็อกไหมน็อกไหมไม่น็อก โชริวเคนเรียบร้อยครับ ชนะไปอย่างง่ายดายครับ ยู เอส เอส อาร์ แซงกีฟฮะนำมวยปั้มจาก สหภาพโซเวียตนะฮะก็คือปัจจุบันรัสเซียเนี่ยสหภาพโซเวียต สวนไปอัดเข้าไปเดินเข้ามาทำไม น็อก เอ้าผมจะจับทุ่มแต่ไปกดแบบ อนาล็อกขึ้นฮะก็เลยกระโดดถอยหลังมาน็อก เอ้า ทำไมกดจับทุ่มไม่ติดโอ้โดน ล็อกครับ อุ้ย ดีผมกดสะบัดหลุดนะฮะ แล้วก็ยังเดินเข้ามานะฮะ <laughs> เอ ไอ รู้สึกจะโอ้ หายน็อกหายมึนไวอยู่นะฮะ นี่ไงกระโดดเตะ กระโดดเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมอยู่มุมมากไปฮะ นี่ไง น็อกไหม รู้สึก ไอตัวละครตัวนี้อะแซงกีฟนี่ มันจะดูโง่เดินเข้ามาแบบตรงๆอะโดยจะแบบกะจะจับทุ่มผมไม่ได้อะ ไอ้สเปซเจ็ด มันหายมึนไวครับ อ่ากันได้ กระโดดเตะไป เออ น็อกฮะ ฮาโดเคนไปเรื่อยๆฮะมันเดินเข้ามาก็ฮาโดเคนสวนไป น็อก จับทุ่มมาอีกทีนึงเรียบร้อยฮะ ตาโปดนะครับแก้มโปด คิ้วแตกหน้าผากแตกนะฮะ ด่านต่อไป อ่า bonus stage ฮะ เตะรถด้วยตีนเปล่าฮะ ภายใน สามสิบ สามสิบเจ็ด สี่สิบ วิฮะ อ่า ไม่รู้จะทันหรือเปล่า ผมพยายามจะโชว์ริวเคน กดโชว์ริวเคนอย่างเดียวฮะ อ่า กดไป กดไม่ค่อยติดฮะ กดจากขวาไปซ้ายเนี่ย กดด้านซ้ายคือแบบมันกดยาก มันไม่ถนัดเหมือนกดด้านขวานะ ถ้ากดแบบโชว์ริวเคนหรือล่างหน้าล่างไปด้านขวามันจะง่ายกว่ากดไปด้านซ้าย อ่า เรียบร้อยฮะ ทันเวลา ยู เอส เอ เจอเคนนะฮะ ยูโดเหมือนกันฮะ ปล่อยพลังได้เหมือนกันด้วย มา เอามาเลยเจ้าเคน โดเคน เตะไปครับ เตะดัก นี่ ลูกทีบ โดเคนสวนมาก็กระโดดหลบ กระโดดเตะ อ่า น็อก โชว์เคนปิดท้าย สวยงาม ยกแรกชนะ สบายๆนะฮะ สเปซเจ็ดมาก็ สวนไปนั่งต่อย ต่อยงัดไปฮะ กระโดดมาก็ต่อยงัดไปฮะ โชริวเคน เฮ้ย ไม่น็อกครับ โชริวเคนแล้วมัน เอ่อ กระเด็นถอยหลังมา ปกติถ้าผมกดโชริวเคนเนี่ย มันจะโดนสองทีนะฮะ อันนี้มันโดนทีเดียวแล้วแบบมันกระเด็นถอยหลังมา อ่า สบายสบายฮะ เลือดกำเดาไหล ฮะ ด่าต่อไป เจแปน ฮอนดะนะฮะ นักซูโม่ฮะ จากประเทศญี่ปุ่น มา อะไร มามงมา พระ เอ่อ พระ พระยุไลพันมือ ฝ่ามือพิฆาตนะ แต่ไม่โดนนะฮะ โชริวเคนสวนไป โชริวเคน โดดเข้ามา ผมก็โชริวเคนนะฮะ เข้ามานี่กระโดดมากระโดดมา ไม่กระโดด เพราะว่าสกัด สกัดขาไว้ สวนไป เรียบร้อยฮะ ถ้าเว้นระยะแล้วเตะกวาดลานนี่มันจะเตะแบบ ง่ายนะฮะ ถ้าเตะใกล้ๆมันจะกันได้ แต่แบบถ้าเว้นระยะแล้วเตะเนี่ยมันแบบจะกันไม่ค่อยได้ อืม กระโดดหลบ กระโดดหลบ นี่กระโดดหลบเหรอ กวาดลานสองทีติด นี่อาโด อาโดเคนอัดไป น็อกไป เฮ้ย มันกระโดดตบ โชริวเคน อัดพลังไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อยฮะ ลงไปนอน ง่ายครับ ตัวที่ปล่อยพลังไม่ได้เนี่ยจะสู้ง่ายนะ แต่ถ้าเจอที่ตัวปล่อยพลังได้เนี่ยคือจะปวดหัวหน่อย <laughs> มันจะยืนปล่อยพลังปะทะสวนกับเราปะทะกับเราไปเรื่อยๆฮะ อ่า ต่อไปเจอกิลนะฮะ นายฐานหนุ่มจาก อเมริกา ปล่อย ปล่อยพลังฮะ Sonic Boom เนี่ยฮะมันน่ารำคาญนะ ปล่อย Sonic Boom สวนมา โอเคครับ อัดไปเรื่อยๆครับ ปล่อยพลังอัดไปเรื่อยๆ เตะสวนไป อืม กระโดดเตะ เรียบร้อยครับ ถ้าเกิดช่วงที่มันปล่อย Sonic Boom แล้วผมกระโดดไปเดี๋ยวผมอาจจะโดน Flash Kick มันสวนเอาก็ได้ครับ ผมเลยไม่ค่อยกระโดดเข้าไปเท่าไหร่ คือกะจังหวะไกลๆแล้วกระโดด เข้าไปฮะ อย่างเงี้ย อืม เนี่ย กระโดดเตะดัก นี่ไงผมว่าแล้ว ถ้ากระโดดไปต้องโดน Flash Kick แน่ สวนไป งัดไป เนาะ จับทุ่มไปฮะ ทุ่มนี่ พลังลดเยอะ เฮ้ย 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 หืม ไม่ไหวฮะ ผมพลังเหลือน้อยฮะ กันไม่อยู่ ฮะ final ครับ รอบ final ต้องชนะอย่างเดียวฮะ อ่า เข้ามา โดดไปฮะ เตะ สวนไป กวาดลาน กวาดลาน อืม โดดมาดิ กระโดดมา กวาดแล้วโดด กระโดดมา กระโดด กวาดลานละ เฮ้ย อืม จะมุมผมเหรอ มา มา เข้ามา เข้ามาดิ เข้ามาดิ เข้ามา กวาดลานไป อีกทีเดียว อีกทีเดียว ฮาโดเคนไป เฮ้ย มันกระโดดหลบได้ นี่ไง อัดตัวเรียบร้อย สบายสบาย เสียทรงฮะ ทรง หน้าบูด หัวนี่เป็นไม้กวาดเลยครับ อ่า bonus stage ฮะ ต่อยถังฮะ อืม ถังแรก นี่ถังที่สองไม่แตกฮะ แต่ผมก็กดต่อยหนักนะ ผมก็ไม่เข้าใจมันไม่แตก เนี่ย ถังอื่นแตกนะ เริ่มเร็วแล้ว เริ่มเร็วแล้ว เริ่มไหลมาเร็วแล้ว ไม่แตกแล้วฮะ ถังที่สอง เอา ลงนั่งไปเตะไม่ทันนะฮะ เอา ถังที่สาม เรียบร้อยฮะ ได้แค่สิบห้าถัง ด่านต่อไปฮะ บราซิลนะฮะ บังกา ไอ้หนุ่มไฟฟ้านะฮะ ช็อต ช็อตไฟฟ้าได้อย่างปลาไหล มา เข้ามา สองทีน็อกฮะ สิบเอ็ดเจ็ดไป สามทีน็อก เอ้า น็อกรัวๆฮะ เรียบร้อยฮะ ไม่ต้องขยับ perfect ฮะ รอบนี้ ฮะ ยกสอง เตะไป นี่ม้วนตัวผมไม่ทันได้ตั้งการนะฮะ มันเร็วมาก ตั้งการไม่ทัน เดี๋ยวเคนสวนไป น็อก สเปดเจ็ดไป น็อกไหม น็อกครับ สเปดเจ็ดตัวสามทีกันล่วงฮะ เรียบร้อยฮะ สบาย โอเคครับ ผ่านสบายสบาย เลเวลแปดก็ไม่ได้แบบ คือเป็นเลเวลสุดนะ แต่สมัยนั้นนะที่ผมเล่นคือไม่โคตรยากเลย สมัยนั้นก็คงแบบเด็กนะ เล่นไม่เป็นอะไรนั่นนู่นนี่นั่นกดมั่วไป แต่ตอนนี้มันก็รู้จังหวะอะไร เลเวลแปดก็กลายเป็นขนมไปเลย สมัยนั้นเสียตังค์หลายบาทมันเล่นไม่จบ อ่า มิสเตอร์ไบสันนะฮะ แต่ภาคนี้ เอ่อ โซนอังกฤษ เอ่อ โซนยุโรปเป็นชื่อของบัลลักนะฮะ บัลล็อกนะฮะ มันชื่อคล้ายๆนักมวยฮะ เอ่อ ไมค์ไทสันนะฮะ มันก็เลยต้องเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างเงี้ย หมัดหนักนะฮะ ต่อยฮุก ผมมาสองที ถ้าตัวที่สามมีมีมึนนะฮะ ต้องพยายามปล่อยพลังดักไว้ กระโดด กระโดดอะไร กระโดดย่างเหรอ <laughs> กระโดดหยอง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  ตาย มาครับ ยกสอง ปล่อยพลังไว้ฮะ อัปเปอร์คัตซ้ายฮะ แต่ผมกันได้ อุ้ย กระโดดต่อย แต่ผมต้องตั้งหลักก่อน ปล่อยพลังอัดไปฮะ ถ้ามันพุ่งต่อยผมก็ปล่อยพลังสวนไปฮะ เพราะมันยังไงมันก็กันไม่ได้ฮะ ถ้าพุ่งเข้ามาก็โดนฮาโดเคนผม มา เตะไป กวาดลานวัด อือหือ ฮาโดเคนไป กวาดลานวัด เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย ตาเขียวฮะ ตาม่วง โดนหมัด หมัดริวเข้าตรงฮะ ไปฮะ สเปนฮะ บาลักฮะ ไอ้หนุ่มหน้ามนกงเล็บฮะ ตัวนี้แบบเคลื่อนไหวในคล่องแคล่วมากอะ นะอืมรู้สึกว่าจะกระโดดแบบเร็วมาก ผมต้องกะจังหวะโชริเคนให้ดี กระโดดไปเฮ้ยกระโดดเตะดักผมไม่ไง กระโดดมาม้วนเหรอ อะไร กระโดดเตะหน้าไปมึนคันน็อกเรียบร้อย สามทียังไงก็ไม่รอดนะเลือดแค่นั้น โอเคครับยกสอง กระโดดมาดิมาดิเข้ามาอุ้ย กระโดดเตะผมไปหนึ่งทีครับสะกิด โชริวเคนสวนไปดิครับ กวาดลานวัดล้มลงไปฮะกิ้งเข้าเมา กระโดดมาเฮ้ยผมจะโชริวเคนนะแต่ มันไปติดไอ้นี่ครับฮาโดเคน กระโดดไปดิกระโดดไปดิ นี่กดไม่ติดฮะมันกดไม่ถนัดฮะกดไปด้านซ้ายจะกดโชริวเคนสวน ยกสุดท้ายแล้ว ต้องชนะอย่างเดียว โชริวเคนไปครับ โชริวเคนไป ถ้าเป็นฝั่งขวาเนี่ยกดยังไงก็ถนัด เนี่ยฮะถ้ากดทางฝั่งซ้ายกดไม่ค่อยติด อุ้ย กระโดดถีบผมเหรอ กระโดดถีบมาเข้ามาดิเข้ามาดิ ไม่นอนซะ หน้ากากแตกฮะไอ้หนุ่มห้ามน เสียโฉม ต่อไปครับ bonus stage ฮะต่อยถังน้ำมันฮะด้วยตีนเปล่ามือเปล่าอะ ไปกวาดลานวัดไปก่อนเดี๋ยวก่อนนะโชริวเคน อันนี้ง่ายๆฮะ เฮ้ย ถังสุดท้ายหล่นลงมาทับผม เฮ้ย อืม สบายครับ ง่ายกว่าต่อยถังเงี้ยฮะต่อยถังมันแบบมันยากฮะบางเพราะบางถังมันต้องต่อยสองทีมันต่อยไม่ทัน ต่อไปฮะ ไทยแลนด์สกัดฮะ สกัดนี่รู้สึกจะมาชื่อชื่อนักมวยคนไทยมาช่วงสมัยสงัดฮะนักมวย รูปร่างสูงยาวเขาดีนะฮะ ฮาโดเคนไป สวนไป อุ้ย ฮาโดเคนแล้วมันต่อยมาสวนพอดี นี่ไงคอมโบฮะเตะกลางอากาศและกาดกวาดลานวัด ตัวสูงเหรอตัวสูงนี่แบบ กวาดลานวัด เตะตัดขานะตัวสูงเนี่ยต้องเตะตัดขากวาดลานวัด <laughs> แรกฮะสบายครับ กวาดลานวัดไปฮะ ไอจะปล่อยพลังเหรอ น็อก ผมน่าจะ เมื่อกี้ ลืมนึก จะสะเบ็ดเฉดมันสักหน่อย ไทเกอร์อุ้ยไทเกอร์ประคัดทีเกือบตายฮะ รถแบบ เยอะเหมือนกันฮะเป็นข้อนะฮะประคัดไทเกอร์ประคัด ไม่ไง ไทเกอร์ไทเกอร์ฮะ โดดตียัดหน้ามาฮะเรียบร้อยฮะ อ้าว บอสแล้วฮะ เวกครับเวกไอเวกครับไอตำรวจนะฮะ ไอเวกคาถาปลาไหลไฟฟ้าแทงปลาไหล นี่มาแล้ว บอส เวก ดิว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  อ่า มาเลยอืมไปถึงก็กระโดดเหยียบหัวฮะ น็อกน็อกเหรอสเบ็ดเจ็ดไปอุ้ยมันไม่ล้มฮะ อ่า ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว perfect ฮะเรียบร้อยฮะสบายมากฮะ บอกแล้วอย่าน็อกนะถ้าน็อกนี่โดนสเบ็ดเจ็ดยังไงก็ไม่ฟื้นฮะยาวๆฮะ ยกสุดท้ายฮะ กวาดลานวัดไปก่อนโดเคนสวนไป อะไรอะไรมีกระโดดเหรอ กระโดดมาดิกระโดดมาดิ รอจังหวะนี้มานานแล้ว ฮาโดเคนไปฮาโดเคนไปสเปซเจ็ดเรียบร้อยฮะยังไงก็ไม่ฟื้นฮะโดนฝ่าเท้าฮะ จบครับ สวยงาม perfect สองรอบฮะโอ้โหโบนัสแปดหมื่นฮะสองรอบก็ล่อไปหมื่นหกหมื่นเจ็ดฮะ โอเคครับ จบฮะ รางวัลนี้ได้แก่ผู้ชนะเลิศ ถ้าฉากจบสุดคลาสสิกฮะ ผู้ชนะฮะเร็วฮะแต่ไม่ขึ้นมารับรางวัลฮะหายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> เนี่ยฉากจบสุดสุดคลาสสิกฮะ เดิน หลังและจากไปฮะ เพื่อหาความท้าทายและนักนักสู้ที่แข็งแกร่ง เพื่อจะได้ฝึกฝนตัวเองนะฮะ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ Street Fighter สอง ถ้าชอบ ถ้าถูกใจก็กด ติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะอ่าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ